สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำถึงวิธีการตัดท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วให้ตรงด้วยเลื่อยตัดเหล็กนะครับซึ่งตามปกติแล้วการตัดท่อ PVC ถ้าเป็นท่อขนาดเล็กเนี่ยการจะตัดให้ตรงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่อใหญ่ขึ้นมานะครับตั้งแต่ 2 นิ้วนะครับขึ้นไป 4 นิ้ว 5 นิ้วอย่างนี้นะครับเวลาจะตัดให้ตรงเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับเมื่อตัดไปได้สักพักนึงนะครับมันก็จะเกิดการเบี้ยวนะครับวิธีการของผมก็จะง่ายๆนะครับอันดับแรกเราต้องมาทำเส้นให้ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งวิธีการทำเส้นให้ตรงเนี่ยผมใช้วัสดุง่ายๆคือใช้กระดาษเนี่ยนะครับมาทำการ พันรอบท่อ PVC ที่เราจะตัดนะครับให้ขอบตัวนี้มันชนกันนะครับ ซึ่งผมเองได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับถึงวิธีการทำให้ตรงอย่างนี้แล้วก็ใช้ปากกาเนี่ยขีดนะครับให้เป็นขอบตรงๆอย่างนี้นะครับเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะไปตัดที่แท่นกันนะครับสำหรับตัวแท่นตัดที่จะทำให้ตัดได้ง่ายนะครับผมใช้เหล็กตัวสีนะครับมาวางอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้ตัวท่อนี้สามารถหมุนได้นะครับหรือว่าอาจจะทำเป็นไม้คู่ 2 อันก็ได้นะครับแล้วก็เอาวางตรงกลางเพื่อจะให้มันสามารถหมุนได้ถ้าเราวางกับพื้นแล้วตัดเนี่ยก็ตัดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีการกลิ้งไปกลิ้งมาซึ่งไม่สะดวกนะครับถ้าเราวางอย่างนี้ก็จะสะดวกดีนะครับทีนี้เริ่มตัดเลยกันนะครับ ให้เราเริ่มตัดนะครับ เราสาวเลื่อยนะครับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ให้เราเดินขอบเลื่อยเนี่ย ให้กินท่อ PVC ไปสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อกินท่อ PVC อย่างนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็ไล่การตัดเนี่ยไปให้รอบนะครับ เรายังไม่ต้องตัดขาดเลยทีเดียว นะครับ ไล่ขอบไปรอบๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ได้ขอบที่ตรงเลยนะครับ นี่เลย เมื่อเราไล่ขอบ ไปรอบๆนะครับให้มันเป็นรอยแล้วก็เราก็ตัดเฉือนไปทีเดียวนะครับวิธีการนี้ก็ อาจจะช้านิดนึงแต่ก็สามารถ ตัดได้ตรงนะครับหรือว่าใครจะตัดด้วยหินเจียลูกหมูนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่กล้าตัดไม่ชำนาญนะครับก็ใช้เลื่อยมือนี่นะครับ เป็นวัสดุที่สามารถตัดได้ง่ายๆนะครับก็จะ ได้ตรงเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้เป็นแนวทางเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ